สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีเมษลัคนาเมษ การทำนายจะมีทั้งหมด สาม part นะคะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ part คนโสดนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ สถานการณ์ความรักคนโสด จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มกันที่ฝั่งของคุณนะ สามไม้เท้านะคะ Queen of Wands Justice นะคะ Lovers แล้วก็ห้าดาบนะ Energy ชาวธาตุไฟค่อนข้างโดดเด่นนะคะ หรือเอ่อความเป็นตัวตนของคุณค่อนข้างสูง หรือ dealing กับชาวธาตุไฟ หรือธาตุไฟค่อนข้างมีอิทธิพลต่อคุณนะคะ เมษสิงห์ หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ บางคนมีการถอยหลังหรือเดินหันหลังนะคะ ให้กับอดีตที่ผ่านมานะคะ แต่บางคนยังคงคิดถึง บางคนในอดีตอยู่นะคะ เป็นบางอย่างที่ยังฝังใจ คิดถึงอดีตที่เพิ่งตัดจบ นะคะ บางคนเพิ่งตัดจบได้หมาดๆสดๆร้อนๆ ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนคุยก็ตามนะคะ จำเป็นจะต้องมีการเดินหน้าต่อแบบ จำเป็นต้อง ต้องเดินหน้าต่ออะ คือเราไม่ได้อยากที่จะเดินหน้าต่อหรอกนะคะ จำเป็นต้อง move on ออกมานะคะ แต่ในใจก็ยังคง คิดถึงหรือนึกถึงคนเก่าๆอยู่ ส่วนคนใหม่ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอนะคะ มีโอกาสว่าจะเป็นคนที่ถูกใจด้วยนะ คนใหม่เนี่ย นะคะ แต่คุณ เหมือนพยายามข่มใจตัวเองอะ ที่จะ ที่จะเปิดโอกาสหรือเปิดใจให้กับอะไรใหม่ๆนะคะ เพราะเนื่องจากว่าบางคนยังคงฝังใจหรือยังคงนึกถึงคิดถึงเกี่ยวกับคนที่ผ่านมานั่นเอง นะคะ ทีนี้เรามาดู คนไหนดีอะ คนใหม่ไหมอะ ดูคนใหม่นะ ว่าเป็นยังไง สถานการณ์ความรักคนใหม่ที่เข้ามานะคะ เป็นไงบ้าง King of Pentacles นะคะ แปดไม้เท้า สิบไม้เท้านะคะ สิบถ้วยนะ ห้าถ้วยนะ คนคนนี้นะคะ เป็นชาวธาตุดินค่อนข้างโดดเด่น อ่า มังกร พฤษภ หรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ คนคนนี้ค่อนข้างบ้างานนะ เขาแบบเป็นคนที่บีซี่ แล้วก็เป็นคนที่แบบ มี มีภาระที่ต้องโฟกัสสูง ดังนั้นงานเขาจะเยอะมาก แล้วโฟกัสเรื่องงานเยอะมากๆ จนเขารู้สึกว่าบางทีอะเขาแค่อยากต้องการใครสักคนหนึ่งที่จะมาเติมเต็มเขา นะคะ ในช่วงเวลาที่แบบ เหนื่อยจากงานหรือหยุดจากงานแล้วเขาต้องการบางอย่างที่เข้ามาเติมเต็ม คนคนนี้โหยหาความรักนะคะ ต้องการที่จะมีคนที่จะแบบมาเข้าใจเขา มาเติมเต็มเขา มารักเขา แต่เขาค่อนข้างเหงา เพราะว่าไม่มีใครเก็ต ไลฟ์สไตล์ของเขาเท่าไหร่ นะคะ อยากมีใครสักคนมาเติมเต็มนะ นานๆทีจะเจอคนที่ถูกใจนะคะ แต่เขาก็รู้สึกว่า หรือเขาจะแห้ว หรือเขาจะแป๊กอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่ เวลามีความรักเขาก็คงจะไม่ได้เติมเต็มได้มากพอด้วยแหละมั้ง ก็เลยแบบ เหมือนมีประเด็นปัญหาอยู่บ่อยครั้งนะคะ เลยเป็นคนที่ต้องการความรักแล้วก็โหยหาความรักพอสมควร อืม ขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมนะคะ ระหว่างตัวคุณแล้วก็ความรักครั้งใหม่ ของคุณนะคะ ที่จะเข้ามา ฝั่งคุณนะคะ กลยุทธ์โชคลาภ ถึงคุณจะมีการ เลิกลาหรือตัดจบกับคนเก่าไปแล้วนะคะ คนใหม่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นแจ็คพอตสำหรับคุณนะ เพราะเอาจริงๆ คนใหม่ก็ไม่ได้ดูแย่เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นบุคลิกหน้าตาต่างๆ หรือโปรไฟล์เขานะคะ อืม แต่ตัวคุณเองก็ยังคงมีฝันนะคะ ความฝันหรือยังมีความแบบเพ้อฝันหรือยังมีนึกถึงจินตนาการต่างๆ เกี่ยวกับคนเก่า เกี่ยวกับความรักครั้งเก่านะคะ แล้วคุณมองว่าคนใหม่เนี่ย หลายๆอย่าง โปรไฟล์เขาคุณดูว่าเขาไม่น่าจะโสดไหมอะ จากสภาพแล้วนะคะ คุณกลัวว่าเขาคนนี้เนี่ยจะเข้ามาทำให้คุณแบบเป็นการสร้างภาพสวยหรูหรือเปล่านะคะ เป็นเพียงแค่ภาพมโนให้เราได้คิดไปไกลหรือเปล่า มันจะเป็นความเป็นจริงในตัวเขาจริงๆหรอ โน่นนั่นนี่ เราก็แอบคิดกันไปต่างๆนะคะ มาดูฝั่งเขาเพิ่มเติมนะ ไอเดียนะคะ คำสัญญาเห็นไหม เขาว่าคลำทาง คลำหาคนที่จะเป็น เป็นแบบเป็นพรให้กับเขา เป็นคนที่จะเป็นความรักในระยะยาวของเขา เป็นความรักที่จะเป็นแบบ การดูแลซึ่งกันและกันกับเขานะคะ และเขาคิดว่าเขาก็เจอแล้ว และมองว่าน่าจะเป็นคุณนะ ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง ความคิดความรู้สึกสามถ้วย สี่ถ้วย เขารู้สึกได้เลยว่าคุณนะไม่ค่อยสนใจ หรืออาจจะไม่ชอบเขา นะคะ หรือสนใจหรือโฟกัสอะไรอย่างอื่นอยู่นะคะ เขามีการแอบส่องแอบสืบแอบดูแบบเกี่ยวกับตัวคุณนะคะ ว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรเป็นคนยังไงนะคะ บอกเลยว่าคนคนนี้เนี่ยเขาชอบคุณจริงๆนะ และเขาดูอยากที่จะรู้จักกับคุณนะคะ อยากที่จะเรียนรู้ อยากที่จะรู้จักตัวตนของคุณให้มากกว่านี้ อยากทำความรู้จักกับคุณ แต่ติดปัญหาตรงที่เขาก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะเปิดโอกาสให้เขาไหม คุณจะชอบเขาไหม หรือ คุณจะไม่สนใจเขาแบบที่เขาคิดจริงๆ ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาล่ะคะ Elephant นะคะ ห้าถ้วย คุณยังโฟกัสเกี่ยวกับความรักที่ผ่านมา ยังคงนึกถึง คิดถึงคนเก่า อันนี้มันอาจจะยังคงเป็น กำแพงหรือว่าอุปสรรคกลาง จากฝั่งของความรู้สึกของตัวคุณนะคะ ที่คุณยังแบกเกี่ยวกับเรื่องราวเก่าๆ หรือคนเก่าๆอยู่นะคะ เห็นไหม ไพ่เดทตัดจบนะคะ เกี่ยวกับคนเก่ามันก็เลยยังเป็นอะไรที่เป็น เป็นช่องว่างตรงกลางนะคะ ระหว่างคุณกับคนใหม่ ระหว่างตัวคุณกับคนใหม่ที่จะยังไงอะ เดินหน้าต่อ นะคะ ยังฝังใจคุณค่อนข้างมากเลยนะ อืม ส่วนความรู้สึกคุณถามว่าไม่ชอบเขาไหมหรอ ก็ไม่ได้ไม่ชอบขนาดนั้นนะ แต่แค่คุณยังโฟกัสเกี่ยวกับคนเก่า เลยทำให้คุณยังไม่ ยังไม่ได้เปิดใจมากพอให้กับคนใหม่นะ มาไปต่อกันที่บทสรุป บทสรุปนะคะ สองถ้วยนะ เจอคนใหม่ที่ถูกใจนะคะ บอกเลยว่าเปิดโอกาสได้นะ เนี่ยเห็นไหม เปิดโอกาสได้นะคะ บางคนยังแบบว่าช่างเลือกมาก หรือว่ายังคงแบบ เอ๊ะ เอายังไงดี คนเก่าก็ยังคิดถึง คนนั้นเราก็ยังคิดถึง แล้วก็ยังมีอิทธิพลต่อใจเรา เราควรเปิดใจดีไหม บอกเลยนะคะ เปิดได้ไม่ผิด และมีโอกาสที่จะได้เติบโตทางความสัมพันธ์ด้วยไพ่ True Love เข้ามานะคะ คนคนนี้เขาต้องการความรักและพร้อมที่จะมอบความรักให้กับคุณ ไพ่บอกว่าให้คุณได้เปิดโอกาสตัวเอง ได้เจอความรักใหม่ๆ ได้เจอกับความรักดีๆครั้งใหม่ให้กับตัวคุณนะคะ ธาตุดินต่างชาติคนอายุแตกต่างกันค่อนข้างมาก เด่นที่สุดนะคะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักคนคุย ฝั่งคุณนะคะ เป็นยังไง ตัวคุณเอง เก้าเหรียญ เจ็ดถ้วยนะคะ ตัวเลือกเยอะ มีอะไรให้คิดค่อนข้างเยอะในความสัมพันธ์ นะคะ ชาวธาตุน้ำค่อนข้างโดดเด่น มีน กรกฎ หรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์หรือในช่วงนี้นะคะ ความรู้สึกของคุณเต็มไปด้วยความอ่อนไหว หวั่นไหวนะคะ ทั้งกับคนปัจจุบันนะคะ ก็ ค่อนข้างที่จะแบบกระชุ่มกระชวยนะคะ ถึงดูจะแบบทำตัวเหมือนคนโสดนิดหนึ่ง ตัวคุณอาจจะทำตัวเหมือนคนโสด รู้สึกว่า เอ๊ะ เขาก็เติมเต็มเรา โอ โอเคนะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าข้างในมันยังเหงาๆอยู่อะ ข้างในมันยังขาดบางอย่างนะคะ มันยังเป็นเก้าเหรียญ คนคนนี้ยังเติมให้เราไม่ได้เต็มที่นะคะ ดังนั้น มีคนใหม่เข้ามาในช่วงของปลายเดือน โอกาสที่คุณจะรับคนใหม่เข้ามาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกก็ค่อนข้างสูงนะคะ จะมีความหวั่นไหวอ่อนไหวความรู้สึกแบบ ได้อยู่ยังได้อยู่นะคะ ยังได้อยู่เนี่ยเข้ามาเรื่อยๆ ฝั่งของเขาล่ะคะ คนปัจจุบัน สถานการณ์ความรักคนปัจจุบันเป็นยังไง King of Pentacles นะคะ Temperance ห้าถ้วย คนคนนี้พยายามที่จะ เอ่อ ปรับ balance นะคะ ระหว่างตัวเขาและตัวคุณ ถ้าเป็นลักษณะของความรักทางไกล แตกต่างกันในเรื่องของแกปเวลานะคะ เขาก็จะมีการพยายามที่หาเวลามาคุยกับคุณ นะคะ หรือถ้าเขาเป็นคนยุ่งๆ เขาก็จะหาเวลาเพื่อที่จะมาพูดคุยกับคุณหรือมาเจอคุณต่างๆนะคะ แต่เขารู้สึกได้เลยว่าไม่ว่าเขาจะหยิบยื่นอะไร เขารู้สึกว่าคุณไม่ได้สนใจเขาขนาดนั้นน่ะ อืม หรือคุณไม่ได้แบบ โฟกัสเขาขนาดนั้น เขารู้สึกว่าบางทีเหมือนคุณตอบช้าบ้าง ถามคำตอบคำบ้าง หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็แอบนอยเหมือนกันนะ แอบนอยนิดนึง แอบรู้สึกแบบ ความพยายามของฉัน ไม่ ไม่มากพอสำหรับเธอไหม หรือยังไงนะคะ โอเค ขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมนะคะ ไพ่พักผ่อนนะ แก้วตาดวงใจ หักดิบนะคะ แล้วก็ฝันดี โอเค คุณเคยคิดนะคะ ที่จะลอง เอ่อ ปฏิเสธคนอื่น หรือปฏิเสธตัวเลือกอื่นๆ เพื่อที่จะโฟกัสที่คนคนเดียว แต่คุณรู้สึกว่า โอเค เขาเติมเต็มเราได้ดีนะ คนปัจจุบันอะ แต่เรารู้สึกว่ามันยังขาดอยู่ นะคะ ดังนั้นก็เลยคิดว่า ถ้าคนใหม่ ที่ถูกใจเข้ามา เรายังคิดว่าเรายังมีสิทธิ์ที่จะเลือกอยู่ เรายังคิดว่าความสัมพันธ์มันยังไปได้เรื่อยๆนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรในสถานการณ์ในฝั่งคุณ มันก็คงจะไม่ได้ ไม่ได้แย่มั้ง ถ้าเรายังให้โอกาสตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฝั่งคนคุยปัจจุบันล่ะคะ ให้ทำบุญ ให้ความรู้นะคะ อสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ อุบัติเหตุ นะคะ รู้สึกว่าจริงๆแล้วในใจเขาในช่วงเนี้ย เขาก็อยากที่จะได้ความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงนะคะ เขาเริ่มรู้ใจตัวเองแล้วแหละ ว่าเขาต้องการความมั่นคงในความสัมพันธ์นะ เขาเรียนรู้ ความรักมาระยะหนึ่งละนะคะ เรียนรู้มาระยะหนึ่งแล้ว อาจจะได้คำแนะนำมาจากเพื่อนฝูง หรือคำแนะนำจากโค้ช หรือไปดูไลฟ์โค้ช หรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ ซึ่งเขารู้สึกว่า โอเค คุณค่อนข้างตอบโจทย์เขานะ ตอบโจทย์แล้วเขาอยากไปต่อแต่มันติด นิดนึง ติดอุบัติเหตุนิดนึงตรงที่เขารู้สึกว่า ช่วง ช่วงเนี้ย หรือว่าช่วงปลายเดือนเนี่ย คุณไม่ค่อยโฟกัสเขาเท่าไหร่นะคะ ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ สองเหรียญ ประคับประคองใจตัวเองมากเลย เขาอยากเรียนรู้คุณให้มากกว่านี้ บางทีก็แอบหึงนะ แอบหึง แอบหวง แอบยึดติด แอบคิดมากกับการกระทำบางอย่างของคุณ มันจะเป็นการตอบช้า ก็คิดไปแล้วว่าแบบคุณจะอะไรหรือเปล่า คุณจะอย่างนั้นอย่างนี้ไหม นู่นนั่นนี่นะคะ คุณจะมีคนอื่นไหม คุณจะคุยกับใครหรือเปล่า คุณจะไปเจอใครหรือเปล่านะคะ หรือว่าคุณไม่ชอบเขาแล้ว หรืออะไรยังไงนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลคือเขาอยากไปต่อในความสัมพันธ์กับคุณ ในระดับเลื่อนขั้นของการ คอมมิตเมนต์ และเขาดูจะชอบคุณมากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ยิ่งทำให้เขาหึงหวง เขายิ่งรู้สึกว่าติด ติดคุณมากขึ้น รู้สึกดึงดูดมากขึ้น แต่เขาไม่ได้ชอบความรู้สึกของความคิดมากหรอกนะ มันเป็นธรรมชาติของตัวเขาอะค่ะ นะคะ คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาล่ะ ห้าดาบ สี่ไม้เท้านะคะ Nine of Wands สิบถ้วย คุณชอบเขาไหม คุณชอบเขาแต่บางทีอะ คุณรู้สึกว่าเขามีความเยอะ คุณรู้สึกว่าคุณไม่ต้องพยายามมากมายในความสัมพันธ์ นะคะ มันก็เลยไม่มีความ ไม่มีความในเรื่องของแรงดึงดูดขนาดนั้นที่คุณจะต้องพยายามอะไรให้กับเขาขนาดนั้นน่ะ คุณได้รับ คุณได้รับ แต่คุณรู้สึกว่า คุณไม่ต้องพยายามที่จะให้อะไรเท่าไหร่ เขาก็ให้มาอะไรอย่างเงี้ย ในเรื่องของความรู้สึก ในเรื่องของเวลาต่างๆ มันก็เลย passion หรือแรงดึงดูดระหว่างคุณที่มีให้กับเขา มันก็เลยไม่ได้ ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะคะ แต่ถามว่าชอบเขาไหม ชอบเขานะ รู้สึกดีๆกับเขา แค่ แค่จุดที่แบบทำให้ความตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้ มันไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่าตื่นเต้นกับคนคนนี้เท่าไหร่ บทสรุปนะคะ เก้าไม้เท้านะ สิ่งที่ปกปิดปิดบังนะคะ หรือ safe zone หรืออะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมให้เขาเข้ามา อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวคุณขนาดนั้น นะคะ เก้าเหรียญนะคะ ความขาดนะคะ รู้สึกว่าคนคนนี้ยังเติมเต็มคุณได้ไม่เต็มร้อย ยังไม่เต็มสิบ ยังอยู่ประมาณเก้านะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า อืม อะไรที่เข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น ประทับใจหรือ happy ใดๆ แล้วก็อยากที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเอง แต่มันอาจจะมีความชะงักนิดนึงระหว่างคุณกับคนคุยนะคะ ในช่วงของปลายเดือนนิดนึงนะ ฮันนีมูนหาอะไรมาเติมเต็ม soulmate นะคะ แล้วก็ make the effort คนคนนี้มีสัญญาณของเนื้อคู่หรือคู่ที่ดีของคุณนะคะ เพียงแค่ว่า บางทีอ่ะ คุณอาจจะต้องลอง take step ดูนะคะ make the effort ดูกับคนนี้ ลองดูซิว่าถ้าคุณ make the effort แล้วเนี่ย ใจคุณจะมีความเต้นแรงขึ้นไหม ใจคุณจะมีความรู้สึกยังไง ถ้ามันนิ่งๆ เรียบๆจริงๆ คุณก็มีโอกาสได้นะ มันก็ไม่ได้ผิดอะไร เพราะมันยังไม่ได้เป็นแฟน ที่จะลองแบบเปิดโอกาสให้ตัวเองแล้วลองดูซิว่าคนอื่นทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้มากเท่าคนคนนี้จริงไหม นะคะ โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่นะคะ มีคู่มีแฟน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณ เป็นยังไงบ้าง สิบไม้เท้านะคะ The Fool Page of Pentacles สิบ ถ้วยนะคะ เจ็ดถ้วย โอเค ชาวธาตุดินค่อนข้างโดดเด่นนะคะ เมษ อ่า มังกร พฤษภ หรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ปัญหาต่างๆนะคะ ที่มาตั้งแต่ กลางเดือนนะคะ ต้นเดือนมีนาจนถึง ประมาณ สิบห้า สิบหก เนี่ย ที่มันหนักอกหนักใจต่างๆนะคะ คุณจะมีเกณฑ์ที่คุณจะปล่อยวางได้นะคะ ปล่อยวางลงนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าหลายๆอย่างจะได้มีการเคลียร์ใจกันนะคะ บางคนจะมีการเดินทางด้วยกันนะคะ ท่องเที่ยวในช่วงเวลาสั้นๆนะคะ เป็นแบบเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดสั้นๆนะคะ ได้ใช้เวลาร่วมกันกับคนรัก แล้วคุณรู้สึกว่า เออ มันดี มันดีกว่า มันดีกว่าที่ผ่านมานะ มันดีกับใจด้วย มันดีกับหลายๆอย่างที่ ที่เราเหนื่อยมาก่อน เราเหนื่อยจากความสัมพันธ์ หรือเราเหนื่อยจากงาน หรือเราเหนื่อยจากปัญหาต่างๆ ตอนเนี้ยช่วงของปลายเดือนเนี่ยค่ะ ประมาณ ยี่สิบห้า ถึงปลายเดือนเนี่ยนะคะ คุณรู้สึกได้ถึงการเติมเต็ม ทั้งตัวเราเติมเต็มเขา ตัวเขาเติมเต็มเรา ใจมันได้กระชุ่มกระชวยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ และจากนี้คุณดูเหมือนจะมีแพลน มีความคิดอะไรบางอย่าง ที่จะสานต่อในความสัมพันธ์ หรือที่จะ มีแพลนดีๆต่อไปในความสัมพันธ์ของคุณ นะคะ ความหนักหน่วงตรงนั้นก็จะได้เบาลงนะ ฝั่งคนรักล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง Ace of Wands นะคะ สี่ไม้เท้านะคะ โอเค การยึดติด การปล่อยวางต่างคน ก็ต่างได้ปล่อยวาง พันธะวาระบางอย่างที่มันหนักอึ้งในใจ นะคะ ใครที่มีปัญหากันมาก่อน ก็จะได้เคลียร์ปรับความเข้าใจกันนะคะ กลับมาเข้าอกเข้าใจให้กำลังใจนะคะ โอบกอดกันอีกครั้งสัมผัสถึงความรักดีๆ ให้แก่กันอีกครั้งหนึ่ง และของเขาเป็น The Sun ในปลายเดือนนะ The Sun กับ The Moon นะคะ เขาจะมีความอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนิดนึง นะคะ ในช่วงเวลาที่ทุกอย่างมันดีอ่ะ เขามีความกลัว เขามีความกังวลว่าช่วงเวลาดีๆตรงนี้มันจะหายไปไหม เขาอยากที่จะ stop นะคะ ช่วงเวลาดีๆนี้เอาไว้อะ อยากที่จะแบบหยุดเวลาดีๆนี้เอาไว้แล้วเก็บ เก็บช่วงเวลาโมเมนต์ดีๆนี้เอาไว้ให้แบบนานที่สุดนะคะ เขากลัวว่ามันจะหายไป ขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมนะคะ ติดสินบนนะคะ ความทรงจำนะ ถือว่าจะเป็นช่วงของความทรงจำดีๆ อะไรที่แบบ เป็นความวุ่นวายจากปัจจัยภายนอกนะคะ หรือปัญหาภายนอกคุณพยายามที่จะไม่รับเข้ามานะ มันเป็นช่วงเวลาดีๆที่คุณจะได้ใช้เวลากับคนรักของคุณอย่างแท้จริง การที่จะได้รีแลกซ์นะคะ ผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ enjoy กับคนรักนะ ฟังเขานะคะ งานงอกที่ผ่านมานะคะ ความหึงหวงพันธนาการนะคะ หรือความแบบเยอะสิ่งเกี่ยวกับงานของเขานะคะ เขาก็จะได้รู้สึกว่ามันผ่อนคลายลงนะคะ อะไรก็แล้วแต่ ระหว่างคุณกับเขา มันก็ได้เป็นจุดที่ อืม ใช้เวลาร่วมกันนะคะ เป็น เป็นจุดที่ทำให้เขารู้สึกว่า แน่นแฟ้นมากขึ้นระหว่างคุณกับคนรักนะคะ แล้วก็ตัวเขากับคุณนั่นเองนะคะ เป็นการเรียนรู้ไปอีกจุดหนึ่ง นะคะ ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้างนะ เจ็ดไม้เท้า Ace of Swords โอเค อืม เขาอะกลัวแค่ กลัวทำอะไรที่ไม่ถูกใจคุณ กลัวทำอะไรแล้วคุณไม่ชอบ กลัวในเรื่องของความลับ กลัวในเรื่องของว่าคุณจะมีอะไรที่ปกปิดปิดบัง กลัวคุณพูดไม่ อ่า กลัวคุณเนี่ยไม่พูดความจริง กลัวคุณพูดโกหก หรือปิดบังอะไรบางอย่างเขา ต่อให้คุณไม่ได้ปกปิดอะไรหรอก คุณเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณชัดเจนกับเขา แต่เขากลัวว่า ในนั้นน่ะ ในความสัมพันธ์น่ะ จะมีบาง บางสิ่ง หรือสิ่งอื่นที่ ที่แบบทำให้เขาไม่โอเคอะ คือเขากลัวมากๆเลย คือตัวเลือกหรือบุคคลที่สาม นะคะ เมื่อไหร่ที่คุณเพิกเฉย เมื่อไหร่ที่คุณแบบไม่เต็มที่กับเขา หรือคุณนิ่งกับเขา เขาจะเริ่มคิดแล้วว่า เฮ้ย ฉันทำอะไรไม่ดีไหม เขาจะมีความแพนิค เขาจะมีความแบบ พารานอยในตัวเขาเองสูงมากนะคะ เซนซิทีฟหนักมากนั่นเองนะคะ ฝั่งคุณล่ะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขานะ สี่เหรียญ คิดมาก เขารู้สึก อ่า คุณรู้สึกว่าตัวเขาแบบคิดเยอะคิดมาก ตัวคุณเองก็เคยกอดเก็บบางอย่างมาก่อน และช่วงเวลาช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของการปล่อยวาง นะคะ เป็นช่วงของการปล่อยวาง และเป็นช่วงของการฮีลใจของคนสองคน นะคะ ที่จะแบบว่ากลับมา refresh energy ใหม่ๆกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะ คุณก็อยากให้เขาได้ปล่อยวางอย่างแท้จริง และคุณก็ไม่อยากที่จะทำอะไรที่มันแทงข้างหลังความสัมพันธ์ด้วย ช่วงเวลาของการฮีลใจก็คือฮีลใจ ฮีลใจแล้วมันจะต้องขึ้นมาดี ดีกว่าเดิม นะคะ ต่อไป สองเหรียญนะคะ The Fool ไพ่เดทนะคะ บางคนที่ค่อย เอ่อ ความสัมพันธ์เนี่ยมีปัญหามากๆนะคะ แทบจะจบกันไปแล้วนะคะ ก็จะได้กลับมาเริ่มใหม่นะคะ เริ่มใหม่ในที่นี้คือการแบบปรับความเข้าใจกันอีกครั้งนะคะ ปรับความเข้าใจประคับประคองแล้วก็ปล่อยวางที่ผ่านมาได้อย่างแท้จริงนะคะ กลับมาเติมเต็มกันให้ได้นะ อาจจะมีบางคนที่ยังคงติดขัดอยู่บ้างนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกลึกๆภายใน แต่ในเรื่องของการแสดงออกหรือสถานการณ์เนี่ยกระเตื้องขึ้นค่อนข้างมากนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ใช่ของคุณ เป็นคนที่ใช่ของกันและกันนะคะ อาจจะเติมเต็มความสนุกสนานนะคะ บางคนโอเค ปล่อยวางทุกอย่างกลับมาปรับความเข้าใจได้ดีขึ้นในระดับหนึ่ง แต่บางทีอาจจะต้องมีกิจกรรมกิจกรรมนะคะ หรือการออกเดทกันสักหน่อยไหม ที่จะเป็นการแสดงออกความรัก ให้มันเห็นเด่นๆชัดมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะ คลิปของเมษก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ